สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้ออีกแล้วเด้อค่ะ เห็ดเผิ้งขาแดงจ้าพี่น้องจ้า เนี่ย งามบ่ งามๆ เลยจ้า เนี่ยจ้ะ สองดอก เพื่อนๆ จ้า ยายวันพ้ออีกแล้วเด้อ คันกินได้ก็คอมเมนต์บอกยายวันให้เด้อจ้า เห็ดหยังเนาะค่ะเนาะนี่ บอกให้เด้อจ้าเด้อ เห็ดอะไร กินได้บ่ เอา มาพ้ออีกดอกหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง ย่างเป็นกิโลเด้อจ้าเด้อ เห็ดอีหยังนี่กินได้บ่เนาะ เนี่ย เห็ดอะไรกินได้ไหม โอ้ กินได้อยู่เนาะ นี่จ้า เห็ดอะไร พ้ออีกดอกหนึ่งจ้าพี่น้องจ๋า พ้ออีกแล้วค่ะ เนี่ย นี่จ้ะ พ้ออีกแล้ว เห็นอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ตุมุติมิ เนี่ย อะ ตุมุติมิจ้า คันกินได้ก็คอมเมนต์บอกให้เด้อจ้าเด้อ คันบ่ได้ก็ได้